ความกังวลที่เขาซ่อนไว้ไม่กล้าบอกคุณคืออะไรขออภัยเปิดใจเขาทีนะคะ นึกถึงคนที่อยู่ในใจของคุณไว้นะคะ เขามีความกังวลอะไรซ่อนอยู่ในใจแล้วก็ไม่กล้าบอกคุณนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ เขามีความกังวลอะไรในใจที่ไม่กล้าบอกกับคุณนะคะ ปัญหาประเด็นที่ได้พบเจอนะคะ แม้ว่าไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่มาก แต่ก็ไม่กล้าที่จะบอกเก็บไว้ซ่อนไว้นะคะ กลัวว่าคุณเป็นห่วงเป็นกังวลนะคะ การเริ่มต้นใหม่นะคะ ความเสี่ยงในชีวิต ความไม่มั่นคงในชีวิตนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มีความไม่มั่นคง ไม่ชัดเจนในชีวิตของเขา สิ่งที่เขากำลังสิ่งที่เขากำลังจะก้าวเดินนะคะ ชีวิตที่เขากำลังจะได้พบเจอนะคะ แล้วก็ความลังเลนะคะ ความไม่มั่นคง ความไม่แน่นอนนะคะ พลังงานของความฟุ้งอยู่ในอากาศจินตนาการนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ลงมือทำนะคะ ยังไม่มีอำนาจในการตัดสินใจนั่นเองนะคะ สิ่งที่เขาเป็นกังวลแล้วก็ซ่อนไว้ในใจไม่กล้าบอกคุณ แล้วก็สิ่งนั้นมีความเกี่ยวข้องกันกับคุณก็อาจจะเป็นเรื่องราว ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะ ที่เขาไม่กล้าที่จะรับปากหรือว่าสัญญิงสัญญาอะไรกับคุณนะคะ หรือว่าเป้าหมายในระยะยาวที่เขาไม่กล้าที่จะเอ่ยกับคุณ อาจจะเป็นความชัดเจนในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ หรือว่าหากว่าความสัมพันธ์ชัดเจนก็อาจจะเป็นเป้าหมายในอนาคตนะคะ ระยะยาวหน่อยเนาะเขามีความกังวล เพราะว่าเขารู้สึกว่าชีวิตของเขายังไม่มั่นคง เขาไม่กล้านะคะ ที่จะดึงคุณมาลำบากด้วยนะคะ หรือว่าไม่กล้าที่จะสัญญิงสัญญาอะไรแบบเป็นมั่นเป็นเหมาะ เพราะว่ารู้สึกว่าชีวิตมีความมีความไม่แน่นอนนะคะ ตอนนี้ยังเหมือนกับใช้ชีวิตไปวันๆนะคะ อยู่กับความไม่มั่นคงไม่แน่นอนหรือว่าเศรษฐกิจช่วงนี้อาจจะคาดการณ์หรือว่าคาดหวังอะไรไม่ได้เยอะนะคะ จะรวมถึงการเงินของเขาด้วยนะคะ หน้าที่การงานที่ยังไม่มั่นคงของเขาด้วยนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เขากังวลใจแล้วก็ไม่กล้าที่จะพูดกับคุณตรงๆนั่นเองนะคะ